นี้วันว่างนะครับผมมาดูตลาดพระเครื่องครับ นี่ชลประทานนะครับ มาวันนี้เลยนะครับ ของเก่าของมือสอง นี่ครับตุ๊กตาเสื้อผ้า ข้างในมันจะมืดหน่อยครับ ถ้ามีไฟพวกไฟฉายก็จะดีนะครับพวกนี้โอ้โหของ ต้องดูนะครับ ครับพวกโมเดลเก่านะครับผมพวกนี้ดูนะครับ เยอะครับ สว่านเก่าๆครับ ครับ อุปกรณ์ต่างๆครับผมพวกเครื่องมือช่างนะครับผมของมือสอง ของเก่าของโบราณครับโอ้โหเยอะครับ ดูเอาครับ กีตาร์ เยอะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมของแบบนี้
จะเรียกมา4 วัน ค้าก็จะมาเหมา
โอ้ผ้ากันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ครับคนเยอะนะครับโอ้โหดูวันนี้ นี่ครับพวกของเก่าๆนะครับ ดูเป็นก็ท่วมเลยนะครับ ไหนแล้วพระเครื่องอีก ปล่อยภาพยาวๆไปเลยนะครับผมดูไปเรื่อยๆครับ ครับรองเท้านะครับผม คู่ละ20นะครับผมโอ้โหดู คนเยอะมากเลยนะครับ20ครับผม พวกกล้องคอมพิวเตอร์ของเก่าครับโอ้โหบานเลยครับ ของเล่นเก่าๆก็มีครับ วางกันอย่างนี้ นี่ครับผมเครื่องมือช่างโอ้โหพัดลมครับบานเลยวันนี้ เยอะครับผมของเก่ามือสอง ดูครับ ของเก่านะครับผม หนังสือพระครับ โอ้โต๊ะหมู่บูชานะครับผมโอ้โหจองกันไปหมดแล้วครับโต๊ะหมู่บูชาครับสวยๆนั้น รถแหลกครับดูครับ รถช่วงปีใหม่ ครับวันนี้ได้มา2เหรียญนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพี่ป้อมนะครับผมอันนี้เป็น นี่ครับผมเหรียญหลวงพ่อแบนนะครับผมหลวงพ่อกวยเสกนะครับอันนี้ นี่ครับออกวัดเดินบางนะครับผม นี่อันนี้หลวงพี่ป้อมจานนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผมอันนี้คู่นี้นี่ได้มา200ครับตกเหรียญละ100ครับพ่วงครับ ขอบคุณครับ